สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีเออราศีสิงห์มาดูกันว่าดวงของท่านรายสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงกันบ้างเอ่ย ขอให้ไพ่ชี้แนะแนวทางในการดำเนินชีวิตให้กับชาวราศีสิงห์ด้วยนะคะ เป็นยังไงมั่งเนาะชาวราศีสิงห์ เดี๋ยวขอนับก่อน เก้าใบแล้ว ขอพลังบวกให้กับชาวราศีสิงห์ด้วยนะคะ ว้าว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 ชาวราศีสิงห์ ช่างเป็นเรื่องที่ดีงามจริงๆ ยินดีด้วย The Emperor ชีวิตชาวราศีสิงห์เนี่ย มีความมั่นคงทางการงานและการเงิน แถมยังมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน หรือชาวราศีสิงห์บางท่านก็อาจจะ เอ่ออาจจะมีความคิดที่อยากจะศึกษาต่อ อยากเรียนต่อ หรือบางท่านก็อยากจะแต่งงาน อยากมีบุตร หรือติดต่อต่างประเทศ เกี่ยวกับเรื่องงานหรืออะไรก็เป็นเป็นได้เช่นกัน สิ่งที่เข้ามากระทบตัวคุณจากบุคคลภายนอกคือ The Star เป็นลักษณะของบุคคลชาวราศีกุม เป็นลักษณะของบุคคลที่คิดหวังสิ่งใดก็จะได้สมดังปรารถนา มีความสุขความสำเร็จ มีความหวังอยู่เสมอ สิ่งที่คุณคาดหวังคือสิบเหรียญ ครอบครัวที่มีความมั่นคงทั้งการงานและการเงิน มีความสุข ความสบาย ความสะดวกสบายในชีวิต อดีตที่ผ่านมานานมากแล้วของชาวราศีสิงห์ Judgment ถ้าคุณทำดีคุณก็ย่อมได้ดี ถ้าคุณทำชั่วคุณก็จะได้รับสิ่งนั้นตอบแทน การอยู่ เพื่อ ยอมรับกับสิ่งที่ เอ่อเขาเรียกอะไรนะ กับผลของการกระทำของคุณ อืม Judgment หรือบางท่านเนี่ยที่รอคอยอะไรอยู่ ถ้า Judgment ขึ้นก็แสดงว่ามันสิ้นสุดการรอคอย หรือบางท่านที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยดวงตกโคตรๆอืม ถ้า Judgment ขึ้นเนี่ยก็แสดงว่าคุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วนะ สิ่งที่มันไม่ดีอ่ะ มันจบไปแล้ว อดีตที่เพิ่งผ่านมาไม่นาน The High Priestess เป็นอารมณ์ที่แปรปรวน และอืม ชาวราศีสิงห์บางคนก็อาจจะมีเป็นเป็นช่วงที่ใช้จ่ายมือเติบไปหรือเปล่า หรือแม้กระทั่งคุณจะต้องเลือกระหว่างขาวกับดำ ถูกกับผิด หรือคุณรู้สึกว่ามีใครบางคนปิดบังซ่อนเร้นอะไรคุณอยู่ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้คือเก้าถ้วย คุณจะมีความสุขกับ เอ่อ กับความสำเร็จในชีวิตของคุณเอามากๆ หรือบางท่านก็อาจจะทำตัวมีความสุขเกิน เกินกว่า เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ เกินกว่าสิ่งที่คุณเป็นอยู่จริงอ่ะ อืม เพราะว่าคุณมีแค่เก้าถ้วย คุณยังไม่เต็มสิบ มันยังไม่สมบูรณ์แบบ แต่คุณก็ทำตัวเหมือนคุณน่ะ สมบูรณ์แบบแล้วอ่ะนะ คือเขาเรียกอะไรนะ ทำตัวมีความสุขเกิน เกินความพอดี เกินความเป็นจริง สิ่งที่คุณต้องการการแก้ไขคือ judgment คุณอยากได้รับความยุติธรรมจากใครหรือเปล่า จากอะไรหรือเปล่า หรือบางท่านชาวราศีสิงห์อาจจะมี เอ่อ เรื่องที่จะต้องไปขึ้นลงขึ้นศาลหรือไม่ หรือไปติดต่อหน่วยงานราชการหรือไม่ สิ่งที่คุณต้องการการแก้ไข อืม เอ่อ ไพ่คำแนะนำ The Sun ว้าว อันนี้ก็เป็นไพ่ที่ดีงามมาก คุณจะมีชื่อเสียง เกียรติยศ หรือบางท่านก็อาจจะมีโอกาสมีบุตร คุณจะเป็นบุคคลแถวหน้าที่ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ มีชื่อเสียงอะ ไปยืนอยู่แถวหน้าน่ะ อืม มีคนนับหน้าถือตา มีเกียรติยศ สิ่งที่คุณคิดอยู่ลึกๆในใจ The Devil อืม ทำไมชาวราศีสิงห์ถึงคิด สิ่งคิดอยู่ลึกๆในใจ Devil Devil มันเป็นไปได้ทั้ง เอ่อ เรื่องอบายมุขต่างๆ เอ่ออัน อันนี้แม่หมอก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมชาวราศีสิงห์ถึงคิดถึงเรื่องอบายมุขต่างๆ แม้กระทั่งเรื่องกิเลสตัณหา หรืออาจจะ อาจจะรักใครมากๆหรือเปล่า จนแบบ ตัดเขาไม่ขาด เอาออกจากหัวไม่ได้ หรือ เรื่องอบายมุขต่างๆ อืม แต่ยังไงแม่หมอก็ขอเตือนสติชาวราศีสิงห์นะ ถ้าเดวิลมันขึ้นใน เอ่อ ใน ในความคิดของคุณเนี่ย ขอให้ชาวราศีสิงห์เนี่ย เอ่อ ละ ละเลิกนะ เกี่ยวกับเรื่องไม่ว่าจะเป็นกามารมณ์กิเลส เอ่อ หลงวัตถุหรืออะไรก็ตามแต่ หรืออบายมุขสิ่งเสพติดต่างๆเนี่ย ขอให้ชาวราศีสิงห์เนี่ย เอ่อ ตั้งสติเนาะ อืม อย่าไปเข้าใกล้มันเด็ดขาด พวกสิ่งเสพติดเหล้ายาปลาปิ้งอะไรพวกเนี้ย กิเลสตัณหาพวกเนี้ย เพราะแม่หมอไม่รู้ว่าชาวราศีสิงห์มีความคิดอะไร เกี่ยวกับเดวิลเนี่ย ในแง่บวกหรือแง่ลบไม่รู้ แต่แม่หมอขอเตือนสติว่าถ้าเป็น ในแง่ลบ คือคุณยึดติดกับสิ่งเสพติดหรือสุราเหล้ายานาลีอะไรก็ตามแต่หลงวัตถุอะไรก็ตามแต่ขอให้ละเลิกซะนะ ชาวราศีสิงห์ตั้งสติในการใช้ชีวิตเนาะ เอิ่ม หรือแม้กระทั่งเอ่อ อืม การไปยุ่งเกี่ยวกับ เอ่อ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ ยุ่งเกี่ยวกับ เอ่อ สามีชาวบ้าน เมียชาวบ้านอะไรแบบเนี้ยนะ อืม ไพ่ใบสรุปของชาวราศีสิงห์คือ The Chariot คุณอาจจะมีการเดินทาง โยกย้ายเปลี่ยนแปลง หรือ เอ่อ ชีวิตของคุณช่วงนี้อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณจะต้องต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคเพื่อให้ได้ชัยชนะ มา อย่าย่อท้อ หรือแม้แต่ชาวราศีสิงห์อาจจะมี เอ่อ โอกาสได้ไปเกี่ยวข้องกับ เอ่อ การทำงานเกี่ยวกับบริษัทรถยนต์ อะไหล่รถยนต์ หรือใดๆที่เกี่ยวกับ เอ่อ พวกเครื่องยนต์อ่ะ อือฮึ โอเค โอเค ขอจบคำทำนายแค่นี้นะคะ ชาวราศีสิงห์ โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะ แม่หมอรู้สึกเซอร์ไพรส์มากเลยชาวราศีสิงห์เนี่ย ไพ่ใหญ่ๆขึ้นมากี่ใบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ใบ โอ้โห นี่เป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่แม่หมอเปิดไพ่แล้วไพ่ใหญ่ๆขึ้นมาถึง แปด ใบ ขอให้ชาวราศีทุกคนโชคดี สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่หมอด้วยนะคะ บ๊ายบาย